ตกแต่งไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงหน้าของทุกคนนี้ก็เป็นไฟ ระย้าเนาะ เตรียมพร้อมสู่งานใหญ่นะครับ นี่บางคนก็มาจ็อกกิ้งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะขอพาทุกคนเดินเที่ยวเดินชมไฟนะครับ ตามที่ FC เรียกร้องมานะครับ โอ้โห ยาวจริงๆ ถึงทางเข้ามานะครับ ด้านปูนก็จะเป็นทางเข้ามานะครับ ขอกราบทักทายสบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ นี่คือสวนลุมพินีในยามค่ำคืนเด้อ บางคนก็มาจ็อกกิ้งครับ มาย่างออกกำลังกายครับ แต่เรามาหาถ่ายคลิปนะครับ แต่วันนี้ก็กำลังเตรียมงานครับ ตามบูธต่างๆ ก็กำลังตกแต่ง เตรียมงานกาชาดสวนลุมพินีประจำปี 2568 นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 นะครับ วันที่ 11 ถึงวันที่ 21 ธันวาคมเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับ งามงามครับทุกคน เดี๋ยวเราขอเดินกลับคืนเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปมุมนี้ก่อน นี่ทุกคนนี่ครับ นี่ โอ้โห สวยจริงๆ ครับ นี่ครับ ตกแต่งไฟแล้วครับ เป็นไฟระย้านะครับ ป่ะ ต่อไปจะขอพาเดินกลับคืนนะครับ FC เรียกร้องมาครับ FC ก็บอกว่า อยากให้พามาเที่ยวชมไฟครับ วันนี้ก็กลับมาจากสนามบินสุวรรณภูมิก็ตรงมาตรงนี้เลยนะครับ แต่ดูแล้วก็ยังตกแต่งไม่เสร็จนะครับ อันนี้ก็แค่ โซนหนึ่งเนาะแค่โซนเดียวนะครับ ด้านหน้าจะเสร็จหรือยังเนาะ พรุ่งนี้วันที่ 9 ก็น่าจะยังไม่เสร็จ แต่วันที่ 10 ก็น่าจะเสร็จแล้วเอาเป็นว่า เย็นวันที่ 10 เรามาใหม่เนาะ เย็นวันที่ 10 เรามาเดินเที่ยวชมใหม่นะครับมาเที่ยวชมไฟใหม่ สวนนี้ก็กลายเป็นสวน กลายเป็น แลนด์มาร์กนะครับ นักท่องเที่ยวก็ชอบมานั่งชมวิวดู ตัวเงินตัวทองนะครับ นี่ครับไฟระย้าครับ บางคนก็มาจ็อกกิ้งเนาะหลังเลิกงานครับมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ มาเดินครับ สวนลุมพินีนี้ก็ ปีนี้ก็ครบ100 ปีนะครับ ปีนี้ แต่ก่อนก็ว่าจะจัดงานฉลองเนาะ100 ปีแต่ก็ไม่จัดสงสัยจะยกยอดมารวมกับงานกาชาดนะครับ นี่งามงามครับทุกคน เป็นไฟระย้าเป็นไฟย้อยๆนี่ครับ นี่นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกันครับบ่าวฝรั่งสาวฝรั่งเนาะนี่ครับ นี่ อ๋อ ด้านตรงข้ามก็กำลังตกแต่งไฟนะครับ ตามต้นมะพร้าวก็ตกแต่งไฟเรียบร้อยนะครับไป เราข้ามมาฝั่งด้านนี้ก่อน นี่ครับเป็นศาลา ด้านนี้เสร็จหรือยังเอ่ยด้านนี้เสร็จหรือยัง ก็กำลังตกแต่งเช่นกันนะครับ นี่ครับ โอ้งามเนาะพี่น้องนี่ครับ อ๋ออันนี้เป็นต้นตาลครับเป็นต้นตาล นี่ครับ กำลังตกแต่งไฟ คนหลายเนาะ ในช่วงค่ำๆคนหลายครับ นี่ ด้านนี้เป็นอะไรเอ่ยด้านนี้ เป็นไฟสีขาวๆเป็นไฟสีเงินๆนะครับ เดี๋ยววันที่ 11เรามาเที่ยวกันนะครับ วันแรกของงานกาชาดเดี๋ยวจะพามาเที่ยวนะครับ คนก็ต้องมา มากมายนะครับ วันแรกนะครับคนก็ต้องมา หลักหมื่นนะครับ ปีก่อนก็เดินแทบไม่ได้ครับวันแรก นี่กำลังตกแต่งก็ยังไม่แล้วเสร็จครับ เอาไว้วันที่ 10นะครับ จะพามาเที่ยวชมใหม่ เดี๋ยวเราออกไปหน้าสวนลุมพินีเนาะ นี่ครับ ก็ไม่แล้วเสร็จนะครับทุกคนวันนี้คือวันที่ 8 วันนี้ ตอนถ่ายทำคลิปนี้ก็เป็นวันที่ 8 นะครับ 8 ธันวาคม ด้านพูนนะครับ เรามามุมนี้ดีกว่า นี่ด้านนี้ก็จะมีน้ำพุครับนี่ครับน้ำพุ ด้านนี้เป็นน้ำพุ ตัวเงินตัวทองก็น่าจะไปนอนเนาะ ค่ำแล้วก็คงจะไม่ขึ้นมานะครับนี่ น้ำพุครับทุกคนนี่ครับ มุมนี้ก็สวยงามนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นดุสิตอรุณเซ็นทรัลพาร์คครับ โอ้งามเนาะยามค่ำคืนครับ นี่กำลังตกแต่ง ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ นี่ ฝรั่งเพิ่นก็มายืนถ่ายรูปครับ ยังไม่แล้วเสร็จยังไม่แล้วเสร็จกำลัง ประดับดอกไม้ครับ ปะเราออกไป ด้านหน้ากันดีกว่า ออกมาแล้วครับตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าของสวนลุมพินีนะครับ ด้านพูนก็คือดุสิตเซ็นทรัลพาร์คครับ ด้านเทิงก็เป็นสวนลอยฟ้าดุสิตอรุณนะครับ ตอนนี้ก็ตกแต่งไฟครับตามต้นไม้นะครับนี่ ด้านหน้าสวนลุมพินีก็เปิดน้ำพุครับ โอ้เตรียมงานใหญ่เนาะ เตรียมงานใหญ่งานกาชาดปี 2568 ครับ แต่ด้านนี้ก็กำลังตกแต่งไฟนะครับ ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ นี่เปิดน้ำพุแล้วครับเดี๋ยวเรามาชมน้ำพุกันดีกว่า ตกแต่งไฟก็ยังไม่แล้วเสร็จบางโซนนะครับเรามาชมน้ำพุกันดีกว่าแล้วค่อยขึ้นไป ด้านสกายวอล์ก ทางเข้า เซ็นทรัลพาร์คเนาะ นี่ทุกคนงามงาม โอ้ มุมนี้ก็น่ามาถ่ายรูปนะครับ ลมเย็นจริงๆ ด้านนี้ก็เป็นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับ ใหญ่โตมโหฬารเนาะ งานกาชาดปีนี้คงหนาวครับ ตอนถ่ายทำคลิปนี้ก็หนาวลมเย็นนะครับลมเย็นเย็น เป็นทางเข้ามาครับเป็นแยก ศาลาแดงนะครับ สะพานไทยญี่ปุ่นอยู่ด้านบน อันนี้ก็น่าจะเป็นป้ายงานกาชาดครับ ด้านนี้เป็นป้ายอย่างแน่นอนป้ายงานกาชาดนะครับ นี่ทุกคนงานกาชาด ประจำปี 2568 ครับนี่ ก็ขอเชิญเด้อขอเชิญทุกคนมาเที่ยวนะครับมาทำบุญเนาะเราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเรานะครับ ปะเดี๋ยวต่อไปจะขอพาขึ้นไปที่ หน้าห้างเซ็นทรัลพาร์คนะครับ ไปเจอกันด้านบนนะครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่โอ้โห ตกแต่งไฟแล้วสวยงามจริงๆนะครับทุกคนนะครับเป็นทางเข้าห้างครับ นี่เป็นไฟโทนสีเหลืองทองครับ ก็มีต้นสนนี่ครับคนเต็มครับนี่ครับ คนเข้าไปถ่ายรูปนะครับ เข้าไปเที่ยวที่ เซ็นทรัลพาร์ค แล้วก็ขึ้นไปที่สวนลอยฟ้าดุสิตอรุณนะครับ นี่เป็นต้นสนครับ เป็นหลอดไฟแบบกลมๆครับ โอ้โห งามจริงๆน่ามาถ่ายรูปสุดๆนะครับ ป่ะเราเดินเที่ยวกันดีกว่าเดินชมแต่วันนี้ก็ไม่ขอขึ้นไปที่สวนลอยฟ้านะครับ เอาไว้คลิปหน้าเนาะเอาไว้คลิปหน้าจะพาขึ้นไปที่สวนลอยฟ้าครับ วันนี้ก็แค่มาชมไฟ ตามที่ FC เรียกร้องมาครับ ชื่อคุณพี่อะไรเนาะ คุณพี่วีระเทพบอกครับถ้าจะไม่ผิดนะครับ คุณพี่เพิ่นกะเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า อยากให้พามาเที่ยวชมไฟนะครับ นี่ทางเข้าเซ็นทรัลพาร์คครับ โอ้โหทุกคนงามงามครับนี่ครับ โอ้โห ถ้าใครมาห้างนี้ก็ต้องแวะถ่ายรูปนะครับ อย่าพลาดเด้อ ต้องถ่ายรูปให้ได้นะครับถ้ามาในช่วงค่ำๆนะครับ นี่ทุกคนงามงามเป็นไฟสีเหลืองๆครับย้อยๆครับ ด้านขวามือก็เป็นต้นสนนี่ครับเป็นต้นสนนี่ครับสาวฝรั่งก็มาถ่ายรูปครับ ห้างนี้ก็เปิด ถูกที่มากครับสร้างถูกที่นะครับ เพราะว่าการไปกันมาง่ายครับมีทั้ง BTS มี MRT นะครับ นี่ครับบ่าวฝรั่งก็มาถ่ายรูปครับนี่ <laughs> บ่าวฝรั่งก็มาถ่ายรูปกับแฟนครับ โอ้โหทุกคนสวยสวยนะครับ โอ้ยเนาะ แผนกล้องไปมุมไหนก็สวยงามนะครับ นะครับ โอเคเนาะวันนี้ก็ได้พาทุกคนมาเที่ยวชมไฟนะครับตามที่เรียกร้องมานะครับ เดี๋ยววันที่10ช่วงค่ำๆจะมาใหม่เด้อ วันที่10ก็คิดว่าน่าจะแล้วเสร็จอย่างสมบูรณ์หมายถึงที่สวนลุมพินีนะครับ เดี๋ยวจะพามาเที่ยวชมใหม่นะครับวันที่10ในช่วงค่ำๆครับ วันนี้ก็คือวันที่8วันนี้วันที่8ธันวาคม2568นะครับ โอ้โหสวยจริงๆ ป่ะต่อไปต้องขอตัวนะครับขอตัวกลับที่พักก่อนนะครับ ขอตัวกลับที่พักก่อนเด้อ บ๊ายบายขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม